มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แอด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 ดูแอดเอ้ยเอ้ยโดนแอด
แอดแอดแอดก่อนแอดก่อนแอดก่อน
กูตันกูตันอ้าวอ้าวชุบเพื่อนเหรอชุบเพื่อนเหรอเฮ้ยมันไล่กันอยู่มันไล่กันอยู่มอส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 
ในบ้านอยู่ในบ้าน
ตันสามตันสามตรงกู
กูไม้กูไม้กูไม้
อ้าวอ้าวหมด หมดดิเฮ้ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน
อ้าว
อ้าวหมดดิ เฮ้ย
เอาแจมโชว์ไปดิครับ
โอ้โหง่ายเกินเกมนี้โอ้โห ยังไม่เล่นก็รู้แล้วว่าเราแชมป์บอกว่ามอสโอ้ย
ยังไงก็แชมป์ยังไงก็แชมป์
แค่เข้ามาหน้านี้ก็รู้แล้วโอ้ไอ้พวกนี้สายเติมใช่กู
เออ แค่ดู skin ก็รู้แล้ว
แต่ละคนหนักๆทั้งนั้นวันนี้เราก็อยู่กับอามอสนะราชามอสเองฮับนะแล้วอีกคนนึงก็อ้า
ราชา อ่าหูแตกอันนี้หูแตก
จันนนนะ ช่างกล้องนะเป็นตากล้อง
เป็นช่างกล้อง
เออเป็นช่างกล้องถ้ากล้องเสียให้เรียกให้เรียกซ่อมได้
ช่างกล้อง เรียกมาชอบเลย คนละอัน
เอากี่แชมป์เราจะกี่แชมป์ติดดี
โอ้โหเราเล่นใหญ่ก็แค่แบบไม่ต้องนับดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแบบว่าเบื่อ
เราจะทำลายเราทำลายสถิติเมื่อไหร่รอบที่แล้วเราแปดร้อยแชมป์ด้วย
มาถึง โอ้โหโอ้โหน่าจะพรุ่ง
ง่วง
น่าพรุ่งนี้
ติดอย่างเดียวง่วงก่อนก็เลยไป
เยอะจัง
เออ
นอน
วะ
น่าจะนอน ก็คือที่เราปกติเราก็คุยกันไว้ไงว่าเออแพ้แพ้ได้เดี๋ยวเรานอนเลยนะ
โอ้ไม่ได้นอนนะสอง
ไม่นอนไม่ได้นอนสองวันกว่า
โอ้โห สองสัปดาห์สองวันอะไรโอ้โหไม่ได้นอนสองสัปดาห์แทบช็อก
เนี่ยมาถึงเราก็ลงกลางเมืองนะเฟย่านะคือเรียกง่ายๆว่าโพชิกิที่นี่คือถ้าเราถ้าแชมป์ที่นี่คือแชมป์เลย มีคนลงทุ่งหญ้าสองเต้
อ้าวได้บ้านใหญ่ได้บ้านใหญ่
โอ้โห
ไม่มีคนลงเลย
อันนี้ก็ก็บอกแล้วแค่ดู skin ก็คือก็ก็ไม่สู้อ่ะ
โอ้ ยอีกฝั่งนึงก็วิ่งหนีกันแบบว่าตาเหลือกอ่ะ โอ้โหสวยไม่มีอะไรเลย
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ยจะ
ไอ้
เจมมา
ทั้ง
มอสมอสห
ตุ๊กตา
ตี้เลย
มวกฟ้าหมวกฟ้าหมวกฟ้ามอสหมวกฟ้า
เออเอาตุ๊กตาวูดูไปเอาไป
วัดวัด
เฮ้ย
เล่นเอาไปหาอะไรทำไอ้นี่ไอ้นี่ม่วงไอ้นี่ม่วงไอ้นี่ที่ได้เสื้อม่วง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตันมอสสโลอ้าวอ้าวสามเลยสามเอาของม่วงก่อน
สวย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 อ้าว อ้าวอ้าว
เพื่อนมาในเพื่อนมันกูบังให้อยู่มอสมอสกูบังมอสมอสมอสอย่าให้มันตีกู
กูกูโดดกูโดดข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งมาแล้ว
รอแป๊บรอแป๊บกำลังไป
มอสเก็บของมอสมอสเก็บของมอสมอสเก็บ
เฮ้ยมันวนมันสวนมันสวน
มาแล้ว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 
ของสวยเอากูตันกูตันสองกูตันสอง
เรียบร้อย ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ของไม่ม่วง
ตัวนั้นอ๋อมอสมันเป็นมันเป็นหมวกม่วง
เก็บของเก็บของก็เก็บศพเพื่อนละ
อันนี้เจมก็จะเรียงของที่สำคัญที่เราจะต้องทำนั่นคือหญ้า ก็คือการ์ดนั่นเองการ์ดประดับแล้วก็แร่นะหินเจมไม่ได้ทำกันเลยเพราะว่า ก็เทพอะเดี๋ยวฆ่าจากคนอื่นเอา
ให้ลูกน้องฟาร์มมาให้
เออเขาเรียกว่าให้คนอื่นฟาร์มมาให้เราง่ายกว่าง่ายกว่าเราไปฟาร์มเองบอส
<laughs>
เฮ้ยไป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 เอามันเอามัน
เอานี่ก่อนมันเจ็บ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 
มาอยู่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 
ล็อกหลอกอยู่
ว้ายไม้
โอ้มันเก็บไวมากเลยเนี่ย
ยังเหลือยังเหลือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แอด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 ดูแอดเอ้ยเอ้ยโดนแอด
แอดแอดแอดก่อนแอดก่อนแอดก่อน
กูตันกูตันเฮ้ยมันพิษมันพิษมอสมอสเฮ้ยมอสโดนสัว
โอ้โหมาแล้ว
เอาซ้ายเอาขวาก่อนเอาขวาก่อนอ้าวอ้าวอ้
เล่นมา
อ้าว
าวอ้าวมีคนล้มเหรอ
ตรงนี้ตรงกูตรงกูตรงกู
เฮ้ยเฮ้ย
สวยสวยมอสมอสมอสเม็ดล้มเม็ดล้มเม็ดล้ม
อืมนัววัดดอนนัววัดดอนนัววัดดอน โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมี
เก็บ
เขาให้
คนชุบมีคนชุบมีคนชุบ
ของเก็บของ
อ้าวอ้าวชุบเพื่อนเหรอชุบเพื่อนเหรอ ได้ข่าวว่าชุบเพื่อนได้ข่าวว่าชุบเพื่อนจะนนถอยมาก่อนจะนน สามก่อน
มันมันมันกำลังจะช่วยเพื่อนตรงนี้
เฮ้ยไปตีไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยกูเก็บการ์ดมาให้กูเก็บการ์ดมาให้
หูมอสมอสโจะเลยมอสโจะเลยการดีโจะเลยมอส
เอาไปก่อน โอเค
บอกแล้วดิมอสเราใช้วิธีให้คนฟาร์มมาให้นะอันนี้ อ้าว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 
อ้าวอ้าวโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วไม้แล้ว
เฮ้ยเอาไอ้นี่
กำลังไล่
มีอันติแอดมีแอดเออ
กูตันกูตันโอ้โหเข้าที่ผม ล่วงไปดิอ้าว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 เล่นกับใครไม่ตันโอ้โหตัน
อืมเรียบร้อย
เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับใครไม่เล่น
แล้วต้องไปฟาร์มขวาฟาร์มขวาปะ
ฟาร์มนี่ดิฟาร์มไอ้ตรงนี้ก่อนดิแหล่งแหล่งเวลเลยก๊อปปิ้นเนี่ย
เออก็เราพี่
ไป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 เฮ้ยมันไล่กันอยู่มันไล่กันอยู่มอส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 
ในบ้านอยู่ในบ้าน
ตันสามตันสามตรงกู
กูไม้กูไม้กูไม้
อ้าวอ้าวหมด หมดดิเฮ้ยเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
อ้าว
อ้าวหมดดิ เฮ้ยเฮ้ย ตัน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 
อ๋ออ๋อโดนโดน
มันแหลกอ่ะเจมเห็นมันแหลกว่ะ
เออใช่ใช่มันแหลกมันแหลก
เจมันติเจมันติล้ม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 
กินยาอยู่นะกูเจ็บมากนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจมซ้ำ เมด เมดมันแหลกมากเลยอ่ะ
ใช่เม็ดแหลกเม็ดปิง
เฮ้ยฟาร์มเหอะฟาร์มเหอะ
ดูของนักนูแป๊บนึง
เฮ้ยฟาร์มนี้ก่อนเอาเอาหลุมนี้ก่อนมอสมอสมอสเอาหลุมนี้ก่อนเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมองบีบยี่สิบวิ ถ้าเจมได้รองเท้าลบกูดาวคุณเจมจะเก่งมากอันนี้เออแล้วเกมนี้สามารถชุบกันได้นะถ้าแบบว่าใครที่ล้มลงไปแล้วอะ แล้วเราก็สามารถไปเก็บกล่องเพื่อนเพื่อจะไปชุบนะเก็บ dog tag อะ
เฮ้ยข้างหน้าเหมือนมีคนนะ
เฮ้ยมีคนมีคนตีอยู่มีคนตีอยู่มังกรมังกรนัวอยู่
มามาเฮ้ยมาเอาอุปกรณ์มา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 
ไปเลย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 
carry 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 โดนตัน
กูยิงกูยิงอยู่กูยิงอยู่เฮ้ยมันเข้าไปเข้าไป
ออกไปได้ออกไปได้แล้วเอ้ยระวัง ulti ulti บอสมาไอ้นั่น ulti อยู่ ล่วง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 มอสมอสใจเย็นมอสมอสถอยมาก่อนมอสไปปั๊มยาก่อนมอส
ไปไปไป ความเลือกก่อน
โอ้เฟี้ยวอย่างนี้เฟี้ยวเฟี้ยวเลยแดงแทน
ได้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 
ตายหมดปะ
อ่าตายตัวเดียวตายแค่แทง
ไม่หมด ตายสองตายสองแอนเอ้ยแล้วนูไปไหนอะ
อะไรนะ
ดูภาพดูภาพวงเหรอ
นักดู
ใช่หนูหนูข้ามไปได้ฟิกมั้งฟิกหรือโดดข้ามไปไม่แน่ใจ
ไม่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 มันตายมันตายมันล้ม
อ้าวมันจะข้ามไปได้ไงอ่ะ
ไม่รู้งงอยู่เนี่ย
อ๋อเนี่ยมันกำลังมา เก็บของเลยมอส
รุยเฮ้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 ยสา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 ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
โดนตัวโดนตัวอยู่โดนตัวอยู่
ไอ้ตัวกูตัวโอ๊ยโดนโดนตีเดิมเลยตีเดิมเลยเอาแม่งดิแม่งดิ ตัน
แป๊บนะเอเชียไล่กูแต่ว่าไม่มีอะไรละ
มีคนกำลังข้ามสะพานมานะมอสมอสข้างหลังเป็นคนข้ามสะพานนะน่าจะเจ็บเจ็บออกมอสมอสไปดูหน่อย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยตัวเดียวตัวเดียว
คนเดียวคนเดียวแดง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 
เฮ้ยมีคน walk อยู่อีกตัวหนึ่งมอสมอสมีคน walk อยู่ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย แอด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 ออกขวามแล้ว
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
The magnetic field will be active.
โอ้โห ตามลิงวะ อย่างนี้ไงก็แชมป์เราโหดกันขนาดนี้
มันมันนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โดนโดน
มันล้มดิมันน่าจะล้มนะ
ข้างหน้ามีอีกขวามือเนี่ย
เอาเอาตรงนั้นก่อนเอาตรงมอสก่อน
เฮ้ยโดนแล้วโดนโดนโดนกูกิ้งหลบมา
ฝั่งนู้นมันเดินโดดขึ้นมาฝั่งนู้นอ้าวไปไหนอะไปไหนอะ
ไปไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
มันรวบมันรวบเฮ้ยจานนท์ถอยมาก่อน
โอ้ยพิษแรง
เฮ้ยไม่ตายแล้วตายแล้วตัวนั้นอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จะตายแล้ว
ไปไปไปไหนไม่ได้ละ
<coughs> กินยาใหญ่โชว์ไปรุ่นใหญ่
โอ้โห
เล็กตัวเดียว
The magnetic field will be activated soon.
จริง
แอดปะ
อ้าว
อ้าว
เอ้า
ตายวงเหรอ
โดนหมอกตาย
Battlefield.
ไม่มันน่าจะยอมแพ้มันรู้ว่าเราโหดขนาดไหน
เออนี่ขนาด ใช้มือขวาเล่นนะนะ ถ้าใช้สองมือเล่นจะขนาดไหน
โอ้ยง่ายเกินเก็บง่ายบอกแล้ว
<laughs>
คือเอาศอกเอาศอกขยับเมาส์อ่ะแล้วเอาเอานิ้วกดคีย์บอร์ดอ่ะ
เก่าเกินมาเดียเก่าไปนะ
อย่างโหดเลย
เล่นเล่นเล่นเกมเดียวกันไปเนี่ย ลุยเฮ้ยมีคนโดดลงไปเหมือนจะไปเอาหญ้าเลยวะเกมปกติโอ้ยมอสหูดับหนูเรื่องม่วง
โอ้โหรวยเหรอรวยเหรอ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหบอสดู item ฉันสิโอ้โห
แต่เวลาไม่เวลาจะสู้ใครต้องดูชื่อต้องดูรุ่นก่อนว่าเราสู้ถูกหรือเปล่า
เออ โอ้ โอ้โหมีรูนเรื่องสองสองเมตร
มันมาจากไหนวะ
แปลว่าจากไหนเนี่ยที่เจมแนะนำ
เฮ้ยเฮ้ยบอดอีกแล้วบอดอีกแล้วครับ
แล้วก็หมาป่า เฮ้ยเอ้ยสายไม่บอดสายไม่บอดมอสมอสมอส
เฮ้ยข้างหลังหลัง
เอาเอาจะนน
มาอยู่มาอยู่
เฮ้ยตีตีนี้เดือดอยู่ตีนี้เดือดอยู่ เฮ้ยโดนหมดโดนหมดเอาเอา
เฮ้ยขวาเฮ้ย
เอา
กูโดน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 กูบอดกูบอดแตกแตกแล้วไอ้นี่แตกแล้ว
กลับมาอยู่กลับมาอยู่ตายให้แล้วตายแล้วมอสมอสตีเลยตีเลยตายแล้วล่วงล่วง จะโดนจะโดน
โนนโนนอย่าไปหนึ่งหนึ่งกันนะโนนโนน
ถอยมา
Activated soon.
ปืนปืนปืนปั๊มเลยปั๊บ
ว่ามันดิสโลมาล็อกขานะ
เมื่อเมื่อกี้มันติดพิษ
มอสสวย มาเหลือตัวเดียว
ไม่ไม่มันแตกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันจะตีมันตีตายจะตีเหรอจ้าจะตีเหรอจ้าล่วงไปดิห้าวกับใครก็ได้แต่ไม่ใช่ตีผมบอกดิต้องต้องอะไรนะมอส
Magnetic field is now active.
มันต้องดูชื่อ
โอ้อย่างอย่างชอบ
จะสู้กับใครอย่างแรกคือมันต้องดูชื่อก่อน
โอ้ มารอเรา
ก็อย่าให้เขาเสียเวลาเลยวะ
ไม่เสียเวลาเยอะตันโหเวลเจ็ดโหนั่งฝัง ตัน
โอ้เขาพยายามล้วง
ล้วงมอส พยายามอยู่
ไปไหน
เรียบร้อยการ cancel animation อย่างเป๊ะ บอกแล้วจะทำอะไร
ต้องดูชื่อ
มันต้อง มันต้องดูชื่อ
มอสถุงมือดูดเลือดม่วง
เอ้ยสวย
จะเอาเอาลูนเบรกบิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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 เดี๋ยวเจ็บตัน
เฮ้ยนี่
เจ็บตันแอดเจ็บตันแอด
เอาเลยเลยกูวัดอะไรบ้านอยู่
ตามมาอยู่ตามมาอยู่ป่าไม้ป่าไม้รัวๆเลยห้าสิบอันป่าไม้รัวๆห้าสิบอันล้มหนึ่งอมตะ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 
The red zone will be generated soon.
สาม คิดอะไรไม่ออกสาม
บิงไปบิงออกไปแล้วบิงออกไปแล้ว
คิดอะไรไม่ออกสามเจมโคคิดอะไรไม่ออกสาม
เอาเพื่อนมัน
เฮ้ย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 มาเก็บศพเพื่อน
อ้าวเก็บตะเปือนเก็บตะเปือน
ตัน แดงแดงเอาที่ได้เอ้าดึง
อ้าววืดจบแล้วอย่างงี้
โดนโดนโดนอยู่นี้อ้าวอ้าวตันโอ้โหอย่างนี้ก็เละดิเอ้าคุณตี้เอ้าคุณตี้เหรอ
มาละ
ซ้ายมีคนตรงหน้ากู
เอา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 ตีหมาปูอยู่เฮ้ย
สองตี้สองตี้สองตี้
เฮ้ย
กำลังตามกำลังตาม
อ้าวแจ๊ดมาด้วยอ้าวแดง
ใครอะ ล้มล้มอ้าวอ้าวเลือดแค่นี้เหรอเลือดแค่นี้เหรอผมมาเก่ง
เรียบร้อยเรียบร้อยอย่างงี้เรียบร้อย เฮ้ยโอ้
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวผมมาเก่งสามคนนะผมมาเก่งบอลมาเอาขวาก่อนอ้าวอ้าวออมสิบโนหนึ่งเหรออุ้ยอุ้ยโอ้โหเหลือทีเดียว
โหแตกเละแตกกันเละแตกกันเละ แตกกันเละแตกกันเละอุ้ยโหไม่ตายนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมามันมา
เออรถรถจะมีได้ละ
มันมาเก็บของที่เดิมเลย อ้าวอ้าวอ้าวโอลิเวอร์โอลิเวอร์
อ้าวตายวง
ตายวงไปอีกหนึ่งเฮ้ยตรงนี้รัวกันอยู่ยี่สิบตัวอ้าวที่เดิมที่เดิมแล้วไง
เรียบร้อย เฮ้ยข้างล่างข้างล่างเยอะ
เฮ้ยคนเดิมว่ะไอเนี่ยมันไม่ตายเฉยตรงนี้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 
นี่นี่มัน เจมส์ซับเอเจมส์ซับไม่ได้อยู่เจมส์ซับไม่ได้อยู่เฮ้ยข้างหลังมามอสข้างหลังมา
อ้าวโดนไม้ทับตาย โอเคโอเค
วิลลี่อ้าวไปไหนอะไปไหนอะเราอะ เราอะไปไหนอะ
ตายแล้ว
เหลืออะไรอะมอสยิงหน้าขมำอะ
โหนี่ถึกนะเนี่ย เฮ้ยเหลือสองคน ที่หนึ่งสองคน
น่าสงสารน่าสงสารพวกเขาไอ้อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวาไอ้อยู่ซ้ายผิด
เอาตัวนี้รูนเต็มเลย
สายสายสายล่างเนี่ยสายล่างสายล่าง อ้าว
บังให้มอสอยู่ตัน โอโล
เอ๊ะ
แตกละ
นี่นะ
อ่ะฮะแตกดิ
ไอ้ตัวตัวตัวเดียวตัวเดียววะเนี่ย
ไปไหนอะ ไปไหนอะให้หัวใจไปก่อนหนึ่ง ที
Magnetic field will be activated soon.
ออกวงปะเนี่ยวิ่งออกวงปะเนี่ย
เฮ้ยวงอยู่ฝั่งนู้นนะมอสต้องตามมาฆ่ามันนะไม่งั้นเราจะ
อ่ะอ่ะมาอยู่มาอยู่
ใครเปลี่ยนการเจ็บ
เอาอยู่ข้างล่างอยู่นี่อยู่นี่
วงบีบวงบีบจะนน
The magnetic field is now active.
ปล่อยไป
ไม่อยากเจนนี่อ้าว
อ้าว เกมบอดี้
เกมบอดี้เกมบอดี้กูเกมบอดี้
เจอตียัด เจอตียัดหน้าไปนอนนิ่งเลยดิโหยากกว่าที่เราจะแพ้อะ
Champion of the battlefield.
ยาก
นอกจากโดนลุมยี่สิบยี่สิบตัวเมืองแรกอะแบบว่าถึงจะแพ้จริงๆอะ คนตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยวิ่งอย่างเดียวต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
เก็บตกด้วยตอนเนี้ยอยู่ดีมันก็ตีกันแล้วมันก็วิ่งหนีไป
เก็บ เออมันวิ่งมาเหมือนเหมือนหนีหนีทุกที่มาหาเราอะ
แล้ว
<laughs>
แล้ววิ่งผ่านนี่เลือดน้อยทุกตัวเลยนะ
เออ
ใช่ใช่มันโดนคนละนัดสองนัดล่วงหมดละ
แบบว่าเคาะทีเดียวล้มหม้ดอะ
โอ ย